เราก็จะเข้าโครงการช่างหัวมันได้อยู่ แต่ถ้าเราอดทนไม่ได้นี่มันต้องช่างหัวกูไม่ได้นะโยมมันก็ ปวดหัวตรงนี้แหละ ปวดหัวไม่ตลอดเวลา ฉะนั้นทำยังไงถึงจะให้เข้าโครงการช่างหัวมันนี่ก็ต้องอดทน อดทนอย่างคำพระที่ท่านกล่าวว่าขันติปรมังตะโปติติขาเนี่ยขันติคือความอดกลั้นเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง คือถ้าหากว่าเราทนได้นี่ต่อไปนี่ถึง มันจะมาอีก มันก็ไม่สามารถชนะเราได้ แต่เราจะชนะมันตลอด อันนี้ก็คือเป้าหมายสูงสุดคือให้มีความสงบ ฉะนั้นพระพุทธศาสนาไม่ใช่จะพูดถึงความโอ้อวดเพราะพระพุทธศาสนาไม่เป็นศาสนาที่ก่อให้เกิดสงคราม ฆ่ากันตายในโลกนะโยมยังไม่มีปรากฏ ว่าศาสนาพุทธชักชวน ให้ ฆ่าศัตรู เพื่อเผยแผ่พระศาสนานี้ยังไม่มีปรากฏ ยังไม่มีปรากฏ ส่วนมากก็หนีนะในสมัยก่อนหลังพระพุทธศาสนาคือหลังพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปรินิพพานไป ไม่กี่ร้อยปีก็เกิด มีการฆ่าพระล้างเผ่าพันธุ์ในประเทศอินเดีย ถ้าโยมไปอินเดียก็จะเห็นมหาวิทยาลัยนาลันทา มหาวิทยาลัยโอทันตปุระนะโยมไปนี่จะเห็นเลย มหาวิทยาลัยโอทันตปุระอยู่บนยอดเขานะโยมอยู่บนยอดเขาขึ้นทางเดียว ลงทางเดียวปรากฏว่า ฝ่ายตรงข้ามไปอุดรูตายหมดเลยเพราะไม่รู้หนีทางไหนมันอยู่บนเขาอ่ะ เราวิ่งนั่งรถผ่านเราจะเห็นพระโกเทศก็จะชี้ดูเนี่ยสถานที่ตั้งโอทันตปุระเป็นมหาลัย คือเป็นเมืองมหาวิทยาลัยเลยคล้ายๆกับเนี่ยแหละเป็นเมืองยูดับอะไรทำนองนี้แต่เป็นมหาลัยหมดทั้งบน ปรากฏฝ่ายตรงข้ามขึ้นไปทางประตูแรกก็ไปยืนเฝ้าอยู่เกลี้ยงเลย ตายหมด อันนี้ก็คือลักษณะของ ปัญหา แต่ถ้าหากว่าเรามีความอดทนอดกลั้น ก็จะหยุดแค่นั้นอยู่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ครั้งหนึ่ง เคยเสด็จไปยังกรุงโกสัมพี แต่ถูกด่าเต็มไปหมดเลยคนด่าเพราะก็จ้างด่า เพราะว่ามีหัวโจกอะโยมหัวโจกเขาไม่พอใจพระพุทธเจ้าก็เลยจ้างพวกด่าเดินไปบิณฑบาตตอนเช้าก็จ้างด่า พระอานนท์ทนไม่ได้จึงเลยมาทูลพระเจ้าว่าเราไปเมืองอื่นดีกว่าเมืองนี้ก็ด่ากันเยอะเลย พระเจ้า ถามต่อไปเอาถ้าเป็นเมืองโน้นก็ด่าอีกเอาก็ไปอีกเมืองอีกมันก็ไม่ด่ากันทั่วหรอกเราก็ไปเรื่อยๆที่ไม่มีคนด่า พระเจ้าก็บอกว่านั่นไม่ใช่เป็นการแก้ปัญหาแต่เป็นการหนีปัญหา เรา ถ้าหากว่าเราต้องการแก้ปัญหา ปัญหามันก็จบไป แต่ถ้าหากหนีปัญหาปัญหาก็จะตามเราไปเรื่อยๆถ้าหากว่าเรื่องไม่จริงนี่เขาด่าแค่7 วันก็หยุดแล้วถ้าเราไม่โต้ตอบนี่7 วันก็จอดแล้ว ฉะนั้นถ้าหากว่าเขาด่านี่เอา7 วัน โยมลองทำได้อยู่ ว่าพวกด่าทางเฟซบุ๊กนี่ โยมจะไปแตะอย่าไปโต้ตอบแค่เปิดดูเฉยๆแล้วก็ปิดเสีย รับรองเลยถ้าหากว่ามันไม่เห็นมีเขียนกระทู้ตอบโต้นี่มันก็หยุดเอง ต่อไปไม่รู้จะเขียนยังไงเพราะว่าไม่มีคู่ต่อสู้ อันนี้ก็เรียกว่า เกิดสันติในที่สุดสันติอย่างถาวร อันนี้ก็คือเป้าหมายสูงสุดว่าขันติขันติปรมังตะโปติติขา ส่วนประการที่สองก็คือนิพพานังปรมังวัฏันติพุทธา เป้าหมายของพระพุทธศาสนาคือนิพพาน คำว่านิพพานนี่บางคนเข้าใจผิดว่านิพพานแปลว่าตายไม่ใช่หรอกโยม ถ้าหากว่าแปลว่าตายก็หมายถึงตายจากกิเลสถูกต้อง ตายจากกิเลสหมายถึงกิเลสตายไง นั่นแหละคือนิพพานนี่ถูกต้องแล้ว ไม่ใช่ว่าร่างกายตายคือนิพพานไม่ใช่ บางคนเข้าใจผิดว่าถ้าตายก็คือนิพพาน แต่นิพพานภาษาคน คือนิพพานเฉพาะร่างกายแต่ว่าจิตใจมันยังกิเลสมันยัง ฉะนั้นถ้าหากว่าตราบใดที่กิเลสยังก็อาศัย กิเลสเป็นเชื้อก็ไปเกิดใหม่ ไปจุติในภพภูมิที่เป็นทุกขติต่อไป แต่ถ้าหากว่าถึงนิพพานในพระพุทธศาสนานี่ ก็เหมือนกับ ผลไม้ที่เป็นเม็ดที่ไม่มีเชื้อหรือมันตายเขาเรียกว่าภาษาอาตมาก็เรียกตายนึ่งอยู่ ตายนึ่งนะปลูกก็ไม่ขึ้นแล้วไปตกที่ไหนก็ปลูกไม่ขึ้นเหมือนลีบนะเหมือนเม็ดผลไม้ลีบ เอาไปปลูกพรวนดินยังไงก็ยังก็ตามให้น้ำยังไงก็ตามก็ไม่ขึ้น อันนี้ก็คือเป้าหมายสูงสุดของพระพุทธศาสนา เมื่อเรามีเป้าหมายสูงสุดในพระพุทธศาสนาเรามีเป้าหมายของเราเนี่ยหนึ่งคืออยู่อย่างสงบ อยู่อย่างสันติประการที่สอง ต้องการให้ถึงซึ่งนิพพาน นั่นก็คือ ทำลายกิเลสให้หมดไปสิ้นไป นี่คือวัตถุประสงค์คือเป้าหมายสูงสุดของเรา ต่อไปเราต้องมีหลักการว่าถ้าหากว่ามีเป้าหมายอย่างนี้แล้วต่อไปเราต้องมีหลักที่จะดำเนินมีหลักการว่า ประการที่หนึ่ง ความชั่วใดๆนี่เราจะไม่ทำขึ้นชื่อว่าเป็นความชั่วใดๆจะไม่ทำเลยโยมไม่ว่าจะเป็นความชั่วเล็กความชั่วน้อยก็ตามจะไม่ทำแม้แต่คิดแค่เพียงคิดก็ไม่ทำอย่าว่าแต่พูดอย่าว่าแต่ทำด้วยมือด้วยไม้เลยแม้แต่แค่เพียงคิดเราก็จะไม่ทำขึ้นชื่อว่าเป็นความชั่ว ประการที่สองนี่ ขึ้นชื่อว่าเป็นความดีแล้วแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆเราก็จะทำเราจะขยัน เราจะมีความรู้สึกกระตือรือร้น แม้ว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องเล็กๆบางคนบอกว่ามันไม่มีความหมายไม่มีประโยชน์แต่เราเห็นประโยชน์ของมัน แม้เรื่องเล็กๆก็ตาม เราจะพยายามให้มากที่สุดพยายามจนถึงที่สุดพยายามโดยไม่มีข้อจำกัดอันนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นความดี ส่วนประการที่สามนี่ คนเรานี่ทุกสิ่งทุกอย่างก็สำเร็จได้ด้วยใจอยู่ สำเร็จได้ด้วยใจนี่เขาบอกว่ากายใจ ใจเป็นนายกายเป็นบ่าว